กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Toyota CAMRY นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยาง Toyota รุ่น Proxes Comfort ทู เอส นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ Made in Japan นะคะ ไซส์ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้มีรับประกันบาดบอมแตกเคลมชั้นใหม่ให้ลูกค้าฟรี หกสิบ วันนะคะ ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะยาง Toyota Proxes Comfort ทู เอส นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota CAMRY ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ Made in Japan นะคะ Toyota Proxes Comfort ทู เอส นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ